เครื่องดื่ม3แก้วทำมาจากอะไรกันนะ อิวอิว อะไรกันเนี่ย เชฟได้ทุ่มเทความตั้งใจในการทำเครื่องดื่มสุดอี3แก้วนี้อย่างเต็มที่ จริงๆแล้วเชฟก็แค่เอาของเหลือมาปั่นนะ ใช่ และเชื่อฉันสิมันแย่มาก เชฟจะปั่นฮอทดอกเหรอโอ้ใช่ ของขายไม่ออกแบบนี้จะให้ขายได้ยังไง ปั่นไปแล้ว <laughs> ฮะกุญแจเหรอ โอ้ถ้าใครดูดถึงข้างล่างก่อนจะได้รับรางวัลจับเวลาไป Go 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 ใครจะเป็นคนดื่มหมดก่อนกันล่ะเนี่ย จืยทนดูไม่ได้แล้วอามีนาจะทำอะไรอ่ะเขาก็ไม่ได้ห้ามให้ใช้นี่นี่นา bye bye พี่หลอดจะตักน้ำฮอทดอกออกมาดื่มเลยเหรอ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวดูนั่นเหมือนภารกิจของเฮลลี่จะเสร็จแล้วนะจ๊ะคุณพระใจเธอกล้าหาญมาก โหกุญแจ แล้วทีนี้จะทำไงต่อเอ่ย ไม่ต้องมองไกลรางวัลมาถึงหน้าแล้วจ้า <gasps> ขุมสมบัติเต็มไปด้วยขนมแล้วก็ทอง candy และโทรศัพท์ดีๆด้วยนะจ๊ะเฮลลี่เธอคือผู้โชคดีของเราในวันนี้ อร่อย ลองอันนี้บ้างดีกว่า ฮะ นี่ไม่ต้องเลยนะนี่มันของฉันเนี่ย สาวๆพร้อมนะดื่มพร้อมกันเลยสำหรับแก้วของเอมมี่ทำมาจากขนมสอดไส้มะพร้าวโอ้ใช่แล้วส่วนผสมหลักคือช็อกโกแลต นมนิดนึง ทีนี้ก็ปั้น น่ากินมากค่ะเชฟ แต่มันจะขาดอะไรบางอย่างโอ้เกล็ดมะพร้าวเรียบร้อยแล้วแก้วของอามีนาฉันจะใช้ช็อกโกแลตแสนอร่อยสำหรับแก้วนี้ใส่ส่วนผสมลงไปในเครื่องใส่นม และปั่นเลย กลิ่นหอม ส่งไปได้เลย เฮลลี่เฮลลี่เฮลลี่ ส่วนผสมพิเศษสำหรับเธอเราจะไม่ใช้เครื่องปั่นเพราะเรามีหมวกวิเศษทั้งหมดนี่เป็นการสร้างสรรค์อาหารที่เลวร้ายที่สุดเลย Hocus Pocus Focus เลมอนและมะนาวสำหรับดีท็อกซ์ เตรียมตัวให้ดีนะจ๊ะ baby ว้าวเอาละเราพร้อมจะออกไปหรือยังล่ะ เป๊ะปังเวอร์ เปรี้ยวสุดจี๊ด และขั้นตอนสุดท้ายตกแต่งด้วยมะนาวฝาน3 ชิ้นไปเลยเฮลี่นี่เธอจะอึแตกไหมเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ยเอาละเธอดูก็แล้วกัน ว้านี่มันบ้าไปแล้ว ฉันรู้แล้วเข็มฉีดยาแคนดี้หลากรสฮะเรามีน้ำเลมอนแล้วแล้วเราก็มีน้ำมะนาวแล้วด้วยเราจะเพิ่มความหวานเข้าไปอีกหมุนๆคนๆให้เข้ากันใช้ได้ ว้าวเครื่องดื่มที่น่าสยองกลายเป็นแคนดี้เฉยเลย มาชิมกันเลยดีกว่า รสชาติไม่เบาเลยนะเนี่ย ฉันขอชิมบ้างสิเฮลลี่ไม่ นี่สำหรับฉันคนเดียวอย่าเสียใจด้วยนะยะพวกเธอ มาแล้วฮะนั่นอะไรอ่ะ จะบ้าตาย แว่นเนี่ยนะทำบุญบ้างนะจ๊ะ ลุยเลยแล้วกัน ฮะอุ๊ยนี่มันเบอร์เกอร์ยั่วๆจ้ะฟินเวอร์แซ่บอีหลีเลย ของฉันก็เริ่มไม่แพ้กับเธอนะ งมงมงม เฟรนช์ฟราย ลองใส่ดูดีกว่า My gosh เส้นใหญ่จะเต็มถอดปุ๊บหายปั๊บ งั้นใส่ไว้ตลอดเลยดีกว่า ไม่อยากจะเชื่อ เริ่มจากเบอร์เกอร์ <laughs> ให้ตายสิ นะ เบอร์เกอร์ล่องหนเหรอ นายนั่นเพี้ยนไปแล้วไม่มีใครรู้ว่าฉันได้หม่ำของอร่อยแค่ไหน <laughs> แซ่บ หมันไส้ เอามานี่เลย หยุดนะไม่ นะเธอมองอะไรฉันก็อยากจะรู้อะ ไดโนเสาร์ เฮ้ยเพี้ยนไปอีกคน โอเค กินต่อก็แล้วกันนะ เฮ้สาวๆพร้อมจะลุยอันต่อไปแล้วหรือยัง เย้ตาฉันก่อนนะ <gasps> แม่เจ้าขนมกระป๋องยักษ์เหรอ กินได้ทั้งวันเลยนะเนี่ยอ๋อฉันมีแผนแล้ว ขนมมาเสิร์ฟแล้วจ้าขึ้นไปเลย ไม่ทันหรอกโดนหลอกแล้วเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยฉันต้องคว้ามาให้ได้เลยเฮ้ยสุดท้ายก็โผล่มาที่ challenge โอ้ บอลลูนได้ตั๋ว VIP ออกจากห้องนี้ซะแล้วสิ bye bye นะดรเอหนูทดลองบินไปแล้วฉันรู้แล้วนะ อีกหนึ่งวันก็ปุ่ม challenge มากมายกอดหาอะไรอะเค้ก candy แวววาวแสนอร่อย อร่อยฟินสุดๆไปเลยอะ อย่างนี้ต้องเอาอีกลูกสีเขียวส้มแบบกลมมาก สุดติ่งกระดิ่งแมว อร่อยจนอ๋อ หยุดไม่ไหวแล้ว <gasps> ฝนขนมเค้กฝันเป็นจริงแล้วแม่หมดนี่เลยไม่อยากจะเชื่อ ถึงตาจะได้กินอะไรบ้างละ ไหนลองสิฮะนี่มันไม่ใช่เค้กนี่นะเป็นแค่บอลลูนยางโอ้ยอะไรอ่ะ ลองอันอื่นก็ได้ <gasps> จะสร้างบ้านด้วยบอลลูนเลยจ๊ะ <laughs> ขอบคุณที่หาปุ่มกดเจอนะเยอะ ใครจะเริ่มก่อนดีมีปุ่มกดให้เลือกเยอะเลยเธอเริ่มก่อนไป ฟ้า เหลืองแดง แล้วก็เหลืองของกินร่วงลงมาเป็นฝนเลยอะดูสิมื้อเที่ยงชุดใหญ่อะว้าว เยอะมากๆเลยนะ นี่จะแบ่งเพื่อนกินไหมเนี่ย กินให้อร่อยนะดูหน้ามัมสุดๆเลยอะโอ้พิซซ่าก็มาปากไม่ว่างเลยทีเดียวโอ้ จัดเซ็ตใหญ่จุใจสุดๆเลย อย่างฟินอะมาเริ่มที่เบอร์เกอร์คำใหญ่เต็มปากเต็มคำอ๋อขอฉันบ้างนะเอาแบบนั้นแหละ ไงเป็นงั้นอะมีแต่ผักกินสิมีประโยชน์นะยะ เหม็นเขียวแอปเปิ้ล ก็ดีขึ้นมาหน่อยอะ ก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันไม่ใช่ขนมหรือว่าเบอร์เกอร์ อ๋อคิดออกแล้ว เอามาทำปุ่มกดแอปเปิลกดอะไรอ่ะว้าวแอปเปิลไอโฟนรุ่นใหม่เอี่ยมอัจฉริยะสุดๆเลยเอมี่โอ้โห เบอร์เกอร์ไหนก็สู้ไม่ได้โทษทีนะฉันชนะไปแล้วล่ะ วิธีคนรวยโทรสั่งเดลิเวอรี่เหรอ วางไว้ตรงกล่องได้เลยขอบคุณจ้าโอเคแล้วเจอกันนะเคลียร์ทิ้งให้หมดเลยกล่องอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย อ๋อแค่เทลงไปใช่ไหมขอบใจ เย้ <laughs> จะได้กินแล้วนะทานให้อร่อยนะครับแต่ไม่อยากถามแล้วกันว่าเข้าไปได้ยังไงอะ รสชาติมีเลือกหลากหลายใช่โดนใจช็อกโกแลตคาราเมลน่ากินทั้งนั้นเลย เท่าทีนะจ๊ะเธอจ๋าเธอน่ะพลาดมาก enjoy นะจ๊ะเอมี่ <laughs> อู้เค้กป๊อปแล้วก็ candy หัวหอมของฉันเป็นไรกันนะ น่ากิน ว้าว rainbow candy มันคงจะหวานแง่ มาจุ่มเค้กป๊อปกันหน่อยดีกว่าว้าวน่ากินกว่าเดิมอีกอะดูดีมากๆกินกันดีกว่าเนอะเป็นการ mix and match ที่ลงตัวน่ากินจริงๆอะ อร่อยมากเลยใช่ไหมสเตซี่ ทีนี้ก็มาถึงความสนุกจริงๆแล้ว <laughs> จะบอกให้ประชดนะเนี่ยฉันรู้แล้วนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เทรซี่ทำเค้กป๊อปปลอม น่าสนใจ แล้วก็ใช้ไอซิ่งฉันคิดว่านี่น่าจะ จะมีที เค้กป๊อปของเราก็พร้อมแล้ว <laughs> เป้าหมายกำลังอร่อยเลยนี่ขอแค่นิดหน่อยสิ เราก็ต้องตกแต่งเพื่อเพิ่มความสมจริงกันหน่อยว่ามะ ให้สเตซี่ฉันให้เธอ <gasps> อันใหญ่น่ากินจังเลยขอบคุณนะเทรซี่ จะกินแล้วนะ อ๋อ อะไรเนี่ย <laughs> ทำได้เนียนมากเลยเทรซี่ <laughs> โถลองกัดอีกคำหนึ่งสิจ๊ะมันอร่อยนะ <laughs> ไม่ต้องมาพูดเลยสมน้ำหน้าเนอะ <laughs> ว้าวทองคำนี่นาสดปังอลังเวอร์ เริ่มแล้วนะ โอ้แม่เจ้า เครื่องดื่มแคนดี้ ขนมกรุบกรอบ ไม่อยากจะเชื่อเลย เลิศมากแม่ เอาล่ะขอชิมสักหน่อยก็แล้วกัน เฮ้ยไหนฉา ถึงเวลาเปิดบ้างแล้ว มีอะไรด้านในกันนะ ช่องเสียบกุญแจแย่แล้ว ขอยืมหน่อยนะ กิ๊บดำนี่ผมอะ ถึงเวลาปลดปล่อยตู้เซฟซะเท ออกเถอะเนอะแบบนั้นน่ะไม่ไหวหรอกนะให้ตายทำไมฟ้าต้องกลั่นแกล้งฉันด้วยฟะเนี่ยฮะมีอีกวิธีหนึ่ง พวงกุญแจอเนกประสงค์ลองไขทุกดอกเลย ยังไม่ได้อีกเหรอเซ็ง บริการเจาะรูมาแล้วค่ะ จะเจาะรูให้พุนไปเลยนะคะ แข็งโป๊กเลย หมดหวัง เอาล่ะต้องเจอท่าไม้ตายโคกผสมเมนทอส ถล่มให้ราบไปหน้ากล้องเตรียมตัวไว้ดีนะแก มันกำลังจะมาแล้วใส่ลงไปเลย20 เม็ด <laughs> เรียบปิดฝาจากนั้นก็เขย่าให้ซ่าๆทุกคนมา เย้ เหมือนเพิ่งฟัดกับหมูป่ามา <laughs> จะบ้าตายยอมแพ้ก็ได้ โอ้เป็นสองกล่องที่เมนูแตกต่างกันมากยินดีด้วยนะจ๊ะเทรซี่มื้อนี้เธอคงอร่อยอร่อยจริงๆอะว้าวเบอร์เกอร์ อร่อยมากเลยอะ โอ้ สีเล็บเข้ากันเชียวนะเทรซี่ขอให้โชคดีกับมื้อนี้นะจ๊ะเพื่อนสาว ฉันได้บรอกโคลีหัวใหญ่เลย ทำไมฉันถึงไม่ได้เบอร์เกอร์เหมือนสเตซี่บ้างอะ <laughs> รู้แล้ว อ้าวเทรทำไมเธอไปอยู่ตรงนั้นล่ะฮะเหรอนี่เธอฉันกินนี่อยู่ฮะใครกันน่ะฉันก็ตกใจเหมือนกันนะสเตซี่ เฮ้อแบบนี้ก็ได้เหรอยินดีต้อนรับกลับมาจ้าหัวขโมยแซนด์วิชเมื่อกี้เธอหลอกเหรอเธอพูดเรื่องอะไรจ๊ะ ฉันไม่รู้เรื่องนะ ขอบคุณที่รับชมกันนะจ๊ะเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้เจอกันใหม่ไปนะ